เป็นตาเลียดอยากหัวเลย ข้อเสียบ่เรียบร้อย <laughs> คอเสื้อไม่เรียบร้อย สวัสดีค่ะ กาแฟยามมื้อเช้า หน้าใหญ่ตึงเครื่องบ่หมู่เจ้า ยับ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  ยับยับยับ มีคนเข้ามาบ่ มีเอฟเฟกต์บ่เบิ่ง green screen ได้หยังใน green screen green screen เอาอะไรมาเป็น back หลัง green screen ดี เอานี่ดีกว่างามเซอโอ้พี่น้องเพิ่นมีให้ละเด้อไลฟ์สดบัดนี้ เพิ่นมีให้หลายแนวอยู่เด้อคุณเจ้า เห็นบ่ ว้าว <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อย อืม เห็นไหม อืม เอา เป็นยังไงพี่น้องโอ้ย อยู่ดีสบายกันบ่อืม มาเด้อ มาเด้อ นางอยู่ประเทศที่สวยงาม อะไรจะขนาดนาด วิพี่น้องได้แล้วนะ ทีนี้ได้แล้วนะ แบ็คกราวด์สวยมากเลย นี่จริงๆนึกว่าเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกโอ้ยคนสวยนี่ว่าเฮ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มันมีแบ็คกราวด์ข้างหลังบัดนี้ไม่ได้เด็กว่าอยากอาย โอ้ยสวยอืมมีความมั่นใจขึ้นมาตึบเลย ตอนแรกบ่ได้ใส่ green screen โอ้ยนอน ว้าว นี่จังบาเนี่ยจังบามีสีมีสันกดไลค์ให้แน่จ้าผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์แน่จ้ากดนิ้วโป้งนะคะ กดขึ้นนะ อย่ากดลงกดขึ้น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 อย่างเงี้ย กดขึ้น เอาไปละหันไปเฮ็ดหยังมาสิแม่ มาสิแม่มาสิแม่ ว่าแต่เขามาบอกให้กดไลค์ให้บัดสิแล่นหนีจากกันอีก โอ้ยเนาะ แบ็คกราวงามกระดอเบิ่งเอาในบ้านหมู่เจ้าเฮ้ย เดี๋ยวนี้พี่ยูเพิ่นก็เริ่มมีอีหยังให้มาใหม่ๆแล้วเด้วิธีไลฟ์สดบัดนี้ สวยงามอารามช่างเลยเด้บัดนี้ มื้อวานพี่น้องมื้อวาน ข้อยเว้าเรื่องบักฮุง ข้อยไปซื้อบักฮุงอยู่ซุปเปอร์อีกร้านหนึงมันเป็นซุปเปอร์ฝรั่งบ่แม่นซุปเปอร์เอเชีย
แค่ได้ยินชื่อเมนูก็หิวข้าวแล้วใช่ไหมล่ะ
อันเป็นอันซุปเปอร์ฝรั่งแหม ก็ไปได้บักฮุงมาบักฮุงเฮิมกำลังสิสุกนี่ล่ะเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง เนี่ย เนี่ย มะละกอเหิมนี่ กำลังแต่สิสุก บัดนี้ก็ว่าเนื้อมันแข็งนี่ ปอกปอกปอกนี่ เห็นบ่ปอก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 ก็ว่าเนื้อมันแข็งบัดนี้ แล้วเอามาตำ พี่น้องเอ้ยมันออกกันบักฮุงกินสุกมันบ่แม่นบักฮุงตำ ขม อันยาขมแต่ว่ากินสุกนี่หวานเจี๊ยบ เนี่ย เมล็ดมัน ค่ายอันคันว่าบักมะละกอฮอลแลนด์ก็ยังว่าตำได้อยู่เด้เนาะอันนี้มันเป็นมะละกออัน มะละกอกินสุกมะละกอต่างประเทศแหมมันบ่แม่นพันธุ์ที่ว่าอัน ตำส้มตำป๊อกๆเหมือนบ้านเราไงมันไม่ใช่มะละกอตำส้มตำป๊อกๆไง ก็เลยโอ้ยเสียดาย ยังไม่กินเลยแต่ก็ดีเนาะเอาเป็นยาระบายเนาะ เมล็ดก็มีแต่ว่าไม่น่าเอาไปทำพันธุ์หรอกเพราะว่ามันขม ไอ้ลูกมะละกอดิบมันขมแต่ถ้าสุกน่ะจะหวานเจี๊ยบ ก็ไปเดินห้างมาไงมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของไอ้ฝรั่งเนาะเห็นไหม เขาซื้อกินสุกกันแต่เราซื้อมาตำหลายรอบแล้วล่ะบางครั้งก็เจอมะละกอขมบางครั้งก็ไม่เจอมะละกอขม มันไม่แน่นอนอ่ะ บางครั้งเจอพันธุ์ประเภทที่ว่าเนี่ยเนื้อแข็งเป๊กเลยนะถ้าถ้าเป็นมะละกอเมืองไทยนะเนี่ย เนี่ยฟังเสียงนะ ถ้าเป็นมะละกอเมืองไทยนี่ตำนี่อร่อยนะมะละกอยังไม่สุกเนี่ยเขาเรียกมะละกอเหิมภาษาอีสานเรียกมะละกอเหิม <laughs> ภาคกลางภาคกลางพูดไม่ถูกก็เรียกมะละกออะไรนะมะละกอเหิมเนี่ย เห็นไหม ตำแซ่บเลยแหละออกหวานๆกรอบๆแต่ทีนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นมะละกอทาง ต่างประเทศน่ะ ทีนี้เขาเอามาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในพวกฝรั่งเนาะไม่ใช่อาเซีย เขาก็จะซื้อไปกินสุกหรือว่าไปทำสลัดแบบใส่น้ำซอสใส่อะไรเนี่ย ไอเราทำปาปายาทำมะละกอ มะละเอามาตำส้มตำเราก็ใส่เครื่องเหมือนกันแต่ว่าเวลาเรากินเราจะเจอรสชาติที่ว่าเส้นมันออกขม มันมันไม่กรอบมันไม่หวาน ออกหวานหวานขมขม มันเลยแปลกๆถ้าตำส้มตำไม่อร่อยถ้ากินสุก number one Hello my friend <laughs> thank you thank you เนี่ยปาปายาป๊อกป๊อกไทยแลนด์เนาะ แล้วทีนี้ก็เลย ไปอีกหมู่บ้านนี่หมู่บ้านไปในเมืองไปย่างในเมืองไปย่างร้านนั้น ไปในเมืองทุ่นนี่แหละเมืองที่อยู่นี่แหละฮัลโหล <laughs> อยู่ในเมืองทุ่นนี่แหละแต่ว่าบัดนี้ ก็เลยไปได้ร้านเอเชียไปได้มะละกอลูกเล็กมาเอามาให้ดู เนี่ย เนี่ยได้มะละกอลูกเล็กมา <laughs> แต่ยังไม่ได้ตำส้มตำนะ มันรู้สึกว่ามันเหมือนจะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยแล้วจะเอากระดาษกระดาษใส่น้ำแล้วก็ชุบชุบห่อแล้วก็เอาเอาเข้าไอ้ช่องฟรีซตู้เย็นให้ให้คืนมาก่อนดูสิ ให้คืนมาเป็นไอ้แข็งแข็งก่อนจะได้ตำอร่อย แต่พันธุ์นี้ตำได้เพราะว่ามันเป็นมะละกอมาจากอาเซียน เอมอน สวัสดีค่ะ หนูชื่อกระต่าย สวัสดีจ้ากระต่ายเอมอน สวัสดีค่ะ เนี่ย ลูกนี้เท่าไหร่รู้ไหมแอนมะละกอที่ประเทศสวิตนี่แพงนะคะ ลูกนี้เท่าไหร่ไม่เจ้าหูว่าสี่เหรียญสี่เหรียญห้าสิบสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบเอาตีไปซะร้อยห้าสิบบาทมะละกอลูกนี้เนาะร้อยห้าสิบบาท ที่บ้านเราเมืองไทยเท่าไหร่หูบ่พี่น้องสิบห้าบาท <laughs> ย่างแพงสิบห้าบาทหรือว่าห้าบาท แต่ว่าอยู่ยุโรปเนาะยุโรปมันแพง ยุโรปเนาะมันบอกยากพี่น้อง ถึงกระเจ้าสิได้มาจากอันแถวประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าบ่ได้เอามาจากไทยก็ก็แพงคือเก่าพี่น้องเขาเจ้าก็ขายตามราคายุโรปเนาะแต่ว่าก็กินพี่น้องมันเป็นอาหารที่ว่าคนไทยไปอยู่ไหนก็ทิ้งไม่ได้ปาปายาสลัดป๊อกป๊อกนี่มันทิ้งไม่ได้ เห็นบ่แต่ว่าสิกรอบอยู่ได้ฟังเสียง เห็นบ่ดังก๊อบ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 เอาไว้ถ้าตำพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันจันทร์วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้ไม่หิวมะละกอลูกนั้นซื้อมาใส่ก็คงจะได้เอาไว้กินหวานเนาะเอาไว้กินเป็นมะละกอไอ้ระบายเนาะกินมะละกินบักหุ่งสุกนั่นแหละพี่น้องบอกง่ายๆก่อนกระทั่งพูดไทยพูดลาวใส่กันเนาะพรุ่งนี้ไลฟ์ไหมคะไลฟ์ค่ะคุณลูกพรุ่งนี้ไลฟ์นะคะ ไม่รู้คุณลูกหรือคุณหลานเนาะถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะพรุ่งนี้ไลฟ์ประมาณช่วงช่วงเที่ยง เวลานี้แหละพรุ่งนี้ก็ไลฟ์เวลานี้แหละ เดี๋ยวจะไปเอาวิวสวยๆมาให้มาให้นี่เด้อไปเอาวิวสวยๆมามาใส่ให้ดูเนาะเอาเป็น background หลังเวลาเราคุยกันมันจะได้ดูแบบสวยงามไงถ้าถ้ามานั่งไลฟ์แล้วเอาเป็นภาพวิวแบบบ้านเราของเราเองอย่างนี้มันมันไม่มีสีสัน อย่างนี้มันก็ยังมีสีสันเห็นไหมยังเห็นหิมงหิมะ อันนี้ภาพวิวถ่ายเองนะเนี่ยถ่ายเองกับมือเลยนะถ่ายกับโทรศัพท์เห็นไหมสวยไหมสวยนะ มันเป็นภาพภูเขาช่วงที่ว่าหิมะยังไม่ละลายหิมะเริ่มตกใหม่ ๆ ประมาณเดือนเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาก่อนกลับเมืองไทย พอดีไปเยี่ยมคุณยายบ้านคุณยายอยู่แถวเนี้ยแถวภูเขาเยอะๆเนี่ย พอดีเห็นวิวสวยก็อ้าวจับภาพแป๊บน้องกระต่ายกดไลค์ให้แม่ด้วยลูกน้องกระต่ายกดไลค์ให้แม่ด้วยเดี๋ยวเอามะละกอเขาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะ เมื่อวานอุตส่าห์ไปซื้อเส้นขนมจีนมาไว้กลัวว่าวันนี้วันอาทิตย์ ไม่เป็นไรลูกหนูไม่ต้องเขียนปอไหนก็ได้ลูก ไม่ต้องเขียนว่าปอไหนก็ได้ ไม่ต้องเขียนว่าปอไหนก็ได้นะคะ อย่าแกล้งกันนะคะ คุณลูก เด็กเขาไม่ให้เข้ามาดูนะลูก หนูหนูไม่ต้องแกล้งนะลูกว่าหนูหนูอายุเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับช่องแม่นะคะ คุณลูกค่ะ ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ เพราะว่ามันมันไม่ดีเนาะคุณลูกค่ะ เข้ามาให้กำลังใจแม่ก็มาดีๆ หรือว่ามาให้กำลังใจคุณยายก็มาแบบดีๆ ไม่ต้องมาเขียนเนาะ มันจะเสียเนาะคุณยายกว่าจะสร้างช่องมามันก็ไม่ได้ง่ายนะคุณลูกคุณหลานเอ้ย ถ้าคุณลูกคุณหลานเข้ามาแล้วก็เขียนดีๆ ไม่ต้องมาเขียนอายุเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่ต้องเขียนหรอกคุณลูก คุณคุณยายไม่อยากให้รู้ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูลบออกได้ไหมลูกคำเนี้ยไอ้ปหนึ่งเนี่ย ลบออกได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวงั้นคุณยายขอลบนะ เพราะว่ามันมันไม่ดีมันเป็นคอมเมนต์ที่ว่า เพราะว่าช่องคุณยายมันทำมาให้กับผู้ใหญ่ไง แล้วเรามาเขียนคอมเมนต์ว่าหนูอยู่ปนั้นปนี้นี่มันมันดูไม่สวยนะลูกนะ เดี๋ยวคุณยายเอาออกนะ ขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักจังเลย ดีแล้วลูกทีหลังก็ไม่ต้องไม่ต้องกดอย่างนี้อีกนะลูกคอมเมนต์เฉยๆก็ได้ ส่งรูปอีโมจิรูปการ์ตงการ์ตูนมาให้คุณยายก็ได้ อุ้ย thank you thank you เอมอนเอมอน ขอบคุณมากนะจ๊ะหนู ส่งส่งเป็นรูปอีโมจิส่งเป็นรูปตุ๊กตาหรือเขียนมาคุยกับคุณยายก็ได้เนาะ อุ้ยหลานฉันเก่งมากเลย บอกให้ลบให้ก็ลบเนาะ thank you นะลูก thank you นะ คุณยายจะได้มาไลฟ์สดจะได้มานั่งคุยโน่นคุยนี่ให้ฟังไง เนาะเหมือนกับมะละกอนี่ ถ้าเป็นแถวบ้านเราที่ที่เมืองไทยนะ มันก็แพงไง คุณยายก็เลยได้มานั่งอธิบายให้ฟังใช่ ส่งอีโมจิน่ารักน่ารักคิคุอนุนี่มานะลูก ให้กำลังใจคุณยายเนาะได้เป็นเพื่อนกัน คุณยายก็จะมาไปเจออะไรมาคุณยายก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างเนี่ยได้มะละกอใหญ่มา แต่มันเป็นมะละกอหวาน มันไม่ใช่มะละกอกินทำส้มตำไง เวลาเราตำมันจะออกขมๆ เมื่อวานคุณยายก็เลยไปในเมือง ไปในเมืองก็ได้มะละกอลูกเล็กมา เป็นไม่ใช่ร้านไทยนะ คุณยายไปซื้อที่ร้านอินเดีย ร้านอินเดียเขาขายไอ้เขาจะเอามาขายหมดเลยนะของอาเซียนนะเขาจะเอามันจะมีของพวกไอ้ ของเวียดจ้าขอบคุณนะคะ มันจะมีของเวียดนามของฟิลิปปินส์ของอินเดีย เป็นพวกอาหารเป็นพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาขาย แต่ว่าจะแพงหน่อยแต่ก็กินได้ มีมะรุมด้วยนะจะบอกให้ แล้วมีมะพร้าวด้วยนะมะพร้าวเป็นลูกอ่ะแต่มันลูกเล็กเนาะ มะพร้าวเป็นลูกอ่ะที่เราเอามากระเทาะแล้วเรามาขูดเอาเป็นมะพร้าวขูดสดอ่ะก็มี แต่ว่ามันเป็นมะพร้าวแช่แข็งก็มีมะพร้าว มะพร้าวผงก็มีมะพร้าวที่ว่าเขาขูดแล้วเป็นแห้งๆก็มี แต่ร้านร้านอินเดียเขามีไอ้นี่เลยเขามีมะพร้าวขูด เอามาซื้อมาแล้วมาขูดเอง แล้วก็มีผักมะรุมมีผักมะละมะละขี้นกมะละลูกใหญ่น่ะวันนั้นก็เจออยู่ เห็นเขาทำส้มตำกินมะละ ทำส้มตำแล้วกินไหน ไอ้กินไหน กินไอ้นี่น่ะ กินมะละลูกใหญ่ๆกัดบวบบวบนะโอ้ย รู้สึกว่าเหมือนมันจะขมอ่ะ อยากจะเอามาลองทำคอนเทนต์อยู่ทำคอนเทนต์กินส้มตำกับมะละกับผักหัวใหญ่ๆ radish radish กันยังไม่ออกนะแร radish ลูกกลมๆหัวแดงๆน่ะยังไม่ออก radish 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 อะไรนั่นแหละ เสียงก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเวลาพูดนะ ภาษาเยอรมันนี่ก็ ก็ไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่หรอกเวลาพูดนะออกเสียงเวลาพูดเยอรมันนะ พูดพูดกับฝรั่งบางคนเขาก็เข้าใจเนาะแบบว่าเขาเขาก็ไม่เข้าใจ perfect perfect หรอกว่าเราแต่เขาคิดไงเขาฟังแล้วว่าเราเราพูดคำนี้เขาก็เออเข้าใจ แต่บางคนนะ ถ้าเราออกเสียงไม่เป๊ะเขาจะบอกเขาจะถามเรากลับอยู่นั่นแหละ เธอพูดอะไรเขาจะบอก what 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 อยู่นั่นแหละ จริงๆเขาจะบอกทักเราอยู่นั่นแหละว่าเธอพูดอะไร เธอพูดอะไร <laughs> บางครั้งยังโมโหเชื่อไหมจะไปจะไปซื้อของจะไปซื้อของเราก็ว่าเราพูดถูกนะ อยู่หลายปีก็จริงแต่ว่าเราคนไทยไง ลิ้นเราไง แล้วยิ่งเป็นคนอีสานไง เวลาเราพูดน่ะ ลิ้นเรามันจะไม่ไปไง ออกรอรอริงรอเรืออะไรน่ะรอลิงรอเรืออะไรน่ะ คนอีสานส่วนมากจะไม่ชัดเพราะเราไม่ได้ฝึกไง นั่นแหละ ไม่รู้นะ แต่สำหรับแม่สาวกาฬสินธุ์นี่นะจะพูดไม่ค่อยชัดรอลิงรอเรือนี่ เวลาพูดน่ะ ทีนี้ต่างชาติเขาก็เลย บางครั้งเขาไม่เข้าใจเราก็บอก what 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 อยู่นั่นแหละ เราก็ถามให้เราพูดใหม่แล้ว โอ้ยฉันพูดไม่ได้แล้ว บางครั้งก็เลยหยุดพูดเอาเลย ภาษาเยอรมันนี้มันพูดยากนะ จริงๆ พูดยาก แต่ว่าถึงจะยากยังไงเราก็พูด แบบว่าให้เขาเข้าใจว่า เออ เข้าใจเอาเองว่า เออ ฉันหมายถึงไอ้โน่น ฉันหมายถึงไอ้นี่นะ อะไรอย่างเงี้ย นะ มาแล้วเสียงประตูดังก๊อกแก๊ก รูดี้
อืม
you look your jean I make already for you it okay or not?
คุยนะครับ
Yeah, then you look okay, not okay in stube. Now I make video like <laughs> you look by your video เอ้ย video
Yeah. I look by you video.
<laughs> ah you look by your stube look ที่โซฟานะ I last I last in sofa นะ <laughs> ภาษาผัวเมีย เว้ากันก็รู้เรื่องสินะ แต่ว่าเว้ากับคนอื่นอาจจะบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเพราะว่า คือว่าแล้วเฮาบ่ได้เก่งภาษาเนาะ ไปใส่เบิดเลย เอฟ ซี ข่อยมาแม่อย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อพี่น้องค่ะ มาฟังสาวกาฬสินธุ์เมียฝรั่งเมามอย แต่ละมือแต่ละ day ก็สิมีภาพมีวิวสวยๆมาเป็นฉากหลังให้หมู่เจ้าชมเนาะอันนี้ของจริงเด้อพี่น้องเด้อของจริงของแท้เด้อฉากหลังนี่เป็นภาพเป็นภาพที่ถ่ายเองเลยจ้ะเป็นภาพเองเป็นธรรมชาติเองเลยบ่แม่นว่าเอามาจกตาเด้อพี่น้องของแท้เด้อนะเดี๋ยวสิลบให้เบิ่งของแท้ภาพของแท้ภาพอันนี้สวยงามถ่ายกับมือถือมือถือกับมือถืออันยี่ห้อที่ว่าบ่แม่นยี่ห้อผลไม้คันหัวคันคันหัวสงสัยต้องไปถอนผมมันเส้นยักษ์ๆนั่นไหมเขาจะว่าผมมันปกติแล้วมันสิขึ้นข้างล่างแต่ว่ามันขึ้นผิดหม่องมันมาขึ้นทางเทิงสิแหมอันยักษ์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 แหมยักษ์คักคือหยังนี่พอเราถอนออกสิตีดตีดตีดคันถอนออกมามีแห้งมีแห้งเพิ่นว่ามันขึ้นผิดที่แทนที่มันสิขึ้นข้างล่างมันมาขึ้นข้างบน สงสัยต้องถอนจนหัวล้านแล้วนี่ <laughs> ต้องถอนจนหัวล้านแล้วนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกางเกงนำพ่อใหญ่กันด้วยว่าเราใส่โอเคบ่ไหน I look สิโอเคไหมแล้ว I cut same you make good not so good not so long
Nee, ist gut.
and too much good and you see shoe out not turn ฮะ
Ja, genau.
It's good ฮะ
Ja, perfekt.
I make good อ่ะนะ
Gut.
อย่ามาจุ๊บจุ๊บ <laughs> Go walk สิ I look สิ walk Yeah, perfect. Good more. Another one you want make more or not? Then you speak.
Nein, nein, ich kann das nicht.
No, no long, long, long. Another one you speak.
Nein, nein, ist okay.
That's good, girl. Okay. อืม มาแล้ว ไปตัดขากางเกงยีนให้แก ซื้อกางเกงยีนมาจากเมืองไทย มันไอ้ขามันยาว แล้วทีนี้ถ้าไปตัดที่เมืองไทยก็ต้องรอเป็นวันเป็นอะไรแกขี้เกียจไปเอาไว้ให้เขาตัดก็เลยหอบมานี่ พอดีสาวกาฬสินธุ์ก็มีจักรเย็บผ้า จักรเย็บผ้าแบบว่าเสียบไปแล้วก็เหยียบ เย็บไฟฟ้าน่ะ ดีนะ มันมีแต่หัวจักรเลยนะ มีซิกแซกก็ได้ทำรูกระดุมก็ได้ทำเออได้หลายอย่างเลยอะซื้อซื้อตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆนู่นขอบคุณนะเลมอน เอมอน ซื้อตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆนู่นจากของชิงเกอร์ยี่ห้อชิงเกอร์หัวจักรเย็บเอาไว้เย็บเสื้อปะเสื้อตัดขากางกงกางเกง เวลาเราซื้อมาเราชอบใช่ไหมเราชอบกางเกงตัวนี้มันเราชอบแต่ขามันยาวหรือว่ามันใหญ่มันอะไรไปอย่างนี้มันไม่มีไซส์เราไซส์เล็กนี้ ก็ซื้อซื้อแล้วเราค่อยมาแก้เอาแล้วก็ใส่ได้พอดี ก็ไม่ต้องไปเสีย ที่นี่นะจะบอกให้ที่ที่นี่นะเวลาเราไปตัดขาอย่างแพงกว่าเราซื้อกางเกงอีกนะเราซื้อกางเกงมาเนี่ยแต่บางคนน่ะเขายอมนะ คนที่นี่เขายอมนะ ถ้าเขาชอบก็ซื้อนะ ซื้อเสร็จแล้วเขาก็ไปจ้างตัดทีอ่ะยี่สิบสามสิบเหรียญ จ้าขอบคุณนะคะทานให้อร่อยนะคะคุณหนู กี่โมงแล้วอ่ะหกโมงเนาะเออโอเค ไปกินข้าวนะคะแล้วค่อยมาใหม่นะคะ เพิ่งจะขึ้นไลฟ์ได้สิบแปดนาทีพ่อใหญ่ก็มาตอนแรกนึกว่าแกจะไม่มาง่ายไงก็เออขึ้นไลฟ์สักหน่อยนึง เออนั่งไลฟ์ทีนี้รู้แล้วนะเห็นไหม เออเห็นไหมเขามีให้ไอ พี่ยูน่ะเขาเริ่มมี green screen ให้เขาเริ่มมีเอฟเฟกต์ไลท์อะไรให้แล้ว มีขึ้นหลังเขาน่าจะมีไอ้ฟิลเตอร์เอาฟิลเตอร์มาใส่ให้อีกหน่อยนะพี่ยูเวลาไลฟ์สดน่ะมันจะได้สวยๆ บางคนขี้เหร่ไงเวลาเราไลฟ์สดขี้เหร่แล้วใครเขาก็ไม่อยากมาดูแต่ถ้าเห็นสวยๆเขาก็แวบมาเขาก็หยุดฟังเนาะ <laughs> บอกพี่ยูก่อนแต่นี่ก็ชอบมากเลยนี่ใส่ฟิลเตอร์ได้โอ้ มันเลิศมันเลิศจริงๆนะจอ <laughs> พี่น้องนั่งเบ้านั่งหัวไปเอามาอีกแล้วไว้ท้องไว้แท่งข่อยมาอีกแล้ว บืบบาบบืบบาบอีกแล้วปั่นได้จังสีเศร้าพี่น้อง แก้วกาแฟได้นี่แก้วใหญ่ๆนี่แก้วกาแฟ สองแก้วละมื้อนี้ ดูข่าวแล้วก็หดหูใจเนาะ ข่าวแต่ละข่าวพี่น้องเอ้ยคอยเบิ่งแล้วก็หดหูใจคอยเบิ่งหัวลานก่อนดีกว่าอีก ขี้หัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อสิบอกให้บ่ได้สกปรกเด้ เออโอเคบ่ได้สกปรกเด้แต่ว่าอันอยู่เมืองนี่มันหนาวเวลาเฮาสระผมอ่ะจ้าขอบคุณนะคะ เวลาเราสระผมน่ะมันจะไอ้นี่ไง มันจะเป็นขี้หัวมันเป็นขุยคล้ายๆบ้านเขาฤดูหนาวบ้านเฮาแหมพูดละบัดนี้อากาศร้อนพูดละมันยังสิเศร้าเป็นขี้หัวก็ยังว่า เกานี่เป็นขุยเลยบ่ได้สกปรกเด้อาบน้ำอยู่สระผมอยู่ <laughs> ผู้ลางคนล่ะจะว่าโอ๊ยจะเป็นเจ้าไปอยู่ฮอน เมืองนอกเมืองนาเจ้าคือสกปรกแท้บ่เพิ่นว่าเด้บ่บ่ได้บ่แม่นสกปรกเด้อาบน้ำสระผมอยู่ อาบน้ำร้อนมันก็หัวเฮามันก็แห้ง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อาบน้ำเย็นบ่ได้เด้อาบน้ำเย็น ตื่นเต้นดงๆพุ่นเด้มันหนาวติดน้ำร้อนแหมเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าอาบแต่น้ำร้อนมันก็เลยติดน้ำร้อน คันอาบน้ำเย็นนี่ว่าไอ้เต้นกระโดกกระดงเลยแล้ว มาอีกแล้วพ่อใหญ่หนวดเดี๋ยวลาสิส่วนออกข้างนอก สิไปอยู่ดอก เอาไล่ซ้ำนี่ล่ะทักทายพูดคุยเมาม้อยเนาะ มื้อหลังจะมาคุยกันใหม่เด้อผู้ใดว่างเขามาคุยมานั่น ไปหาภาพงามๆอิหยังงามๆมานั่งเบานั่งคุยมาเต้นเต้นเดาะเต้นเดาะเต้นดองเต้นเดาะเต้นเดาะเต้นดองให้มื้อเจ้าเบิ่ง <laughs> ไปละจ้าบ๊ายบายพ่อใหญ่ไปแล้วว่าก็บ่เต็มบากแล้ว